สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนครับวันนี้ผมนั่งอยู่ที่ชุมชนเคหะทุ่งสองห้องนะครับกับท่านประธานพัศวรรณศรีท่าซุงและก็คุณอะไรครับแนะนำตัวเลยครับ
อ่าสวัสดีครับผมป้อท้าวทบชาตรีนะครับเป็นประธานอพมเขตหลักสี่ครับ
ครับวันนี้ท่านมาทำอะไรบ้างครับวันนี้
ก็วันนี้จริงๆมีกิจกรรมของอพมนะครับแล้วก็ของศูนย์ไกล่เกลี่ยด้วย
ครับ
มาให้ความรู้กับพี่ๆที่อยู่ในเคหะทุ่งสองห้องเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็มาเจอกับกิจกรรมของครูแป๋วนะครับ
ครับ
ท่านประธานชมรมผู้สูงอายุของศูนย์บริการสาธารณสุขห้าสามครับกำลังออกกิจกรรมตัดผมกันอยู่เลยครับโดยอาจารย์ใหญ่เนี่ยครับ
ครับผม ครับก็ขออนุญาตถามเรื่องอพมนี่ย่อมาจากอะไรครับ
อ่าอพมย่อมาจากอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
ครับ
เป็นอาสาสมัครของกระทรวงพมครับเรียกย่อๆครับก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับผม
ก็มีหน้าที่รับผิดชอบช่วยเหลือประชาชนยังไงบ้างครับ
ก็ช่วยเหลือสอดส่องดูแลผู้ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนตั้งแต่ตั้งแต่เกิดนะครับตั้งแต่เกิด
ครับ
จนแก่หนุ่มสาวครอบครัวนะครับจนสูงอายุผู้พิการครอบคลุมทั้งหมดเลยครับทั้งทั้งห้ากรมครับผม
ครับผม แล้วก็วันนี้เห็นมีเอาอะไรมามอบให้ชุมชนครับ
อ๋อวันนี้ก็จริงๆก็เป็นแผ่นพับประชาสัมพันธ์ครับในเรื่องของอพมแล้วก็อีกบทบาทหนึ่งก็ผมก็เป็นประธานของศูนย์ไกล่เกลี่ยของสำนักงานเขตหลักสี่ด้วยครับศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนก็มาให้ความรู้ในเรื่องของกรมคุ้มครองสิทธิ์ของสิทธิของของชุมชนด้วยครับของประชาชนชาวบ้านเราเนี่ยครับ
แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมตัดผมด้วยโดยครูแป๋วหรือว่าท่านพัศวรรณศรีท่าซุงนะเป็นไงครับกิจกรรมวันนี้ท่าน
ก็เป็นที่น่าพอใจมากแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ใหญ่แล้วก็คณะลูกศิษย์นะตัดกันได้ดีมากแล้วทุกทรงที่ออกไปเนี่ย สวยงามยังแอบชมทุกคนที่เขาตัดไปแล้วนะคะทั้งๆที่มาทราบว่าเขาก็เพิ่งจะเริ่มเข้ามาเรียนแต่อาจารย์ใหญ่เนี่ยฝีมือค่ะควบคุมได้ดีมาก ยังไงก็อย่าทิ้งพวกเรานะมาบ่อยๆนะคะชอบค่ะ
ก็ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะถ้าช่างใหญ่จำไม่ได้นะครับมามาตัดผมแล้วแล้วก็ประชาชนก็ให้การต้อนรับดูแลเป็นอย่างดีเดี๋ยวเราไปดูนะครับวิธีการตัดกันดูนะครับเชิญเลยครับท่าน
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับท่านนำไปเลย
ได้ครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูวันนี้ก็จะเป็นทีมงานที่ทางสถาบันนะครับสอนตัดผมของอาจารย์ใหญ่นะครับ นำมาเป็นจิตอาสาครับบริการตัดผมให้กับพี่น้องเราในชุมชนนี่ฟรีนะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้หยุดเลยนะฮะประมาณกี่ชั่วโมงนะอาจารย์
ก็ประมาณตั้งตัดตั้งแต่แปดโมงแปดโมงครึ่งนะครับ
อ๋อตั้งแต่ตั้งแต่แปดโมงครึ่ง
ตอนนี้ชาวบ้านก็ ชาวบ้านก็นั่งรออยู่
ก็ยังทยอยมาเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ
อาจารย์ไม่มีเวลาทานข้าวแล้วเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็วันนี้นักนักเรียนช่างอ่ะ ตัดผมชายมามาสามท่านนะทีนี้มีนักเรียนช่างหญิงอ่ะแค่หนึ่งท่านนะแต่ว่า
ครับ
ตอนเนี้ยช่างผู้หญิงอ่ะนักเรียนช่างผู้หญิงมีแค่คนเดียวต้องให้อาจารย์สมศักดิ์นะครับ
อ๋อ ครับ
ช่วยลงไปตัดให้ชาวบ้านนะจะได้กิจกรรมจะได้เรียบร้อย
คนไหนครับอาจารย์นักเรียนช่างผู้หญิง
นี่อาจารย์สมศักดิ์นะครับ
นี่อันคนนี้อาจารย์สมศักดิ์แล้วอีกอีกท่านละครับ
อาจารย์สมศักดิ์ อาจารย์เป็นอาจารย์ชวีครับ
อ๋ออาจารย์ชวีอ๋อนี่
เจ้าของร้านปานช้างซาลอน
โอ้โห
อยู่ซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่ครับ
เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ซาลอน
เศรษฐีหลักสี่ครับเจ้าของที่ดิน
ซอยซอยแจ้งสิบสี่เราใกล้ๆนี่เองฮะอยู่ใน
ใช่ครับ
ตอนชื่อไง
เขตหลักสี่เรา
ใช่ครับ
ปานช้างอ่ะ
อืมครับ
ใช่
นี่ฮะ พ่อพ่อแม่แม่ก็มีความสุขครับมานั่งตัดผม
นี่ก็แม่
<laughs>
นะครับแล้ว
แม่เก๋แม่เก๋
ชุมชนเคหะทุ่งสองห้องเนี่ยมีประมาณกี่กี่หลังคาเรือนครับ
โอ้ตรงนี้เป็นชุมชนใหญ่ครับรวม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 กันในเวิร์กนี้ก็ยี่สิบแปดชุมชนนะครับ
ยี่สิบแปดชุมเนาะ
โอ้โห
คนก็เป็นหมื่นนะครับ
เป็นหมื่นเลย
เป็นหมื่นคนเป็นหมื่น
ติดกันเลยอ่ะติด
หลังคาเรือนนี่ก็สามสี่พันนะครับ
ครับผมแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการระบายน้ำการจราจรไหมที่นี่
ก็ก็คงมีทุกอย่างแล้วครับ
<laughs> มี
แต่ก็ก็แก้ไขกันไปได้ได้ครับ
มีครบมีครบ ก็ค่อยอยู่กันไปนะ
ก็อยู่กันไปได้ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหาที่ใหญ่ขนาดเมื่อเมื่อก่อนเป็นปัญหาใหญ่มากเพราะเป็นพื้นที่ต่ำ
ครับ อ๋อ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยพัฒนาปรับปรุงเสริมถนนนู่นนี่นั่นมันก็ปัญหาก็ลดลงนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้แรงเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
แต่กิจกรรมตรงจุดเนี้ยฮะจะเป็นจะเป็นมูลนิธิของผู้สูงอายุชมรมผู้สูงอายุทุ่งสองห้องฮะจุดนี้จะเป็น
ครับ
อีกชมรมหนึ่ง
จุดรวม ของหลายๆกิจกรรม
ครับ
อย่างเนี้ยของครูแป๋วเนี่ยก็เป็นอีกชมรมนึง
ครับ
ก็มาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างผมก็เป็นอีกชมรมนึงก็มาทำร่วมกันเพื่อประโยชน์ของของคนในชุมชนเนี่ยครับ
ของเพื่อประชาชน
ก็ได้อาจารย์มาช่วยด้วยอีกทีนึง
โอ้เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
นะครับ
นะครับวันก็ขอบคุณ ประชาชนแล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมกันตัดผมให้ชาวบ้านนะ
ครับ
ท่านท่านเป็นตัวแทน
อ๋อได้ก็
อวยพรให้เขาหน่อย
ครับก็ขอขอบคุณนะครับทีมของสถาบันสอนตัดผมของอาจารย์ใหญ่นะครับแล้วก็อาจารย์หลายๆท่านรวมถึงนักเรียนตัดผมรวมถึงพี่ๆที่อาจจะเป็นเจ้าของกิจการ
ครับ
ร้านทำผมด้วยครับ
ครับ
ที่เป็นทีมที่มากับทางอาจารย์ใหญ่นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมากๆเลยที่มีกิจกรรมดีๆครับแล้วก็เสียสละเวลาเสียสละ ฝีมือนะครับมาทำให้มาตัดผมให้กับ
ครับ
พี่น้องชุมชนเราเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยไปตัดข้างนอกเองก็อาจจะค่าใช้จ่ายสูงนะครับ
ครับ
หลายๆท่านก็อาจจะไม่มีไม่มีเงินมากพอที่จะไปทำอย่างนั้นนะครับ
ใจ
ใช่ครับ
เมื่อมามีกิจกรรมเนี้ยดีมากเลยครับ
ครับอาจารย์สมศักดิ์ตัดผมที่ร้านซาลอนหัวละหนึ่งพันบาท
แน่นอนครับนี่ แต่วันนี้มาตัดฟรีอ่ะวันนี้มาตัดฟรี
ใจสละอ่าเสียสละมาให้
อันนี้คือจิตอาสามากๆเลยครับ
ยกมือให้เลยค่ะ
ก็อยากจะให้มีกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
นี่อีกคนนึงนี่ช่างหวี
ชุมชนไหนสนใจก็สามารถติดต่อประสานมาที่ทางอาจารย์ใหญ่ได้เลยนะครับ
ติดต่อ ติดต่อผ่านท่านก็ได้
ครับผม
ได้
ครับแล้วก็ติดต่อผ่านท่านพัสวรรณท่านประธานพัสวรรณก็ได้นะ
ครับครับ
ยินดีค่ะ
ยินดีครับยินดีครับอะไรที่ทำแล้วทุกคนมีความสุขเราช่วยกันครับ
ใช่ครับให้สังคมน่าอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
ให้ สังคมมี ระเบียบวินัยเรื่องทรงผม
ใช่
ให้ทุกคนได้สะอาด
ดู
อ่า
เพื่อ
หน้าตา
ใช่ครับ
ปลอดโรค
อ่
ครับครับ
ปลอดภัย
า
นะครับ
จิตใจก็สบายใช่ไหม
ใช่
เป็นโรงเรียนก็ได้นะครับใช่ไหมอาจารย์ไม่จำเป็นต้องเป็นชุมชนนะครับโรงเรียนที่แบบอยากจะตัดให้นักเรียนอะไรก็ได้เหมือนกันครับได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ติดต่อประสานมานะครับ
ครับผม
แล้วก็วันนี้ขอขอบคุณใครบ้างท่านขอบคุณ
ขอบคุณครูแป๋วพัศวรรณนะครับ
พี่แป๋ว
ประธานชมรมผู้สูงอายุศูนย์บริการสาธารณสุขห้าสามนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
แล้วก็ขอบคุณไรมูลที่ลุงชวนใช่ไหม
อ่ามูลนิธิเจ้าของสถานที่ครับมูลนิธิ
เดี๋ยวจะกวาดไปข้างหลังเลยก็ได้
มูลนิธิผู้สูงอายุเคหะชุมชนทุ่งสองห้องนะครับจะมี
ครับ
ลุงทองสานะครับเป็นประธานนะครับส่วนลุงชวนจะเป็นอดีตประธานแต่ก็ทำงานร่วมกันตลอดครับ
ครับครับผม แล้วก็ขอบคุณประชาชนทุกท่านที่มาใช้บริการ นะครับที่ให้ความร่วมมือมีการลงทะเบียนใช่ไหมมีการเว้นระยะห่างด้วย
ครับผม ครับ
ครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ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 
บ๊ายบาย ไปไหนศูนย์ไกล่เกลี่ย หันมาหน่อยพวกเรา
<laughs> อ่านี่ทีมทีมงานศูนย์ไกลเกลี่ยครับศูนย์ไกลเกลี่ยของชุมชนครับ
ทีมงาน แล้วเมื่อเช้าเนี่ยทำไมไม่เอามาล่ะที่แจกตอนแรกอ่ะ
ขอไมค์นิดนึงครับ
เนี่ยคุณแม่ ช่างหมี
นะแป๊บนึงเดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้เดี๋ยวฉันยืนตรงนี้ เอออ่ะเดี๋ยวตรงนี้ มองเห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เก็บพุง
เอาคลิปอาจารย์คลิปใช่ไหม
เป็นคลิปครับ
นึกนึกนึกว่า